งูที่อยู่ข้างหน้าผมตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นงูเหลือมครับ ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน คราวนี้บางท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วมันมาทำไมมันมานอนอยู่ตรงนี้ แล้วมันไม่ดุหรือไง หรือว่ามันเป็นงูเลี้ยง หรือว่ามันมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เป็นงูเหลือมในธรรมชาติครับ แต่สาเหตุที่เขามันนอนนิ่งอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าเรามีวิธีการในการที่จะควบคุมให้เขานอนแบบนี้ฮะ ลองดูครับ ตอนนี้เขาจะเป็นงูที่ ไม่ก้าวร้าวเท่าไหร่นะฮะ จับได้เล่นได้นะฮะ เห็นไหม ไม่ใช่งูเลี้ยงนะครับ เป็นงูในธรรมชาติจริงๆนะฮะ โอเค เห็นไหมครับ คือหลายคนก็มองว่า เอ้ย ทำไม มันถึงดูเชื่องแบบนี้ จริงๆเขาไม่ได้เชื่องครับ คือตอนนี้เนี่ยมันกำลังอยู่ในภาวะที่เหมือนกำลัง อยู่นิ่งๆนะครับ เพื่อฟื้นฟูพลัง นะครับ มันก็จะเป็นความเชื่อเดียวกับที่บอกว่างูเหลือมกลัวเชือกกล้วยนั่นเองนะครับ ก็คือว่าหลายคนคิดว่า เวลางูเหลือมถูกเชือกกล้วยรัดนะครับ เขาก็จะสิ้นฤทธิ์จะหมดแรงนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้โดนเชือกกล้วยนะครับ โดนเราจับ นะครับ เพียงแต่ว่าเราเข้าใจในเรื่องของพฤติกรรม แล้วก็สามารถที่จะพยายามที่จะแสดงพฤติกรรมหนึ่ง ซึ่งแบบว่ามันก็เป็นพฤติกรรมที่น่าสนใจ ก็คือเวลางูเหลือมเนี่ยถูกคุกคามมากๆนะครับ ถูก โจมตีมากๆ หรือว่าพยายามดิ้นแล้วไม่สามารถหลุดได้ เขาจะมีพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องคล้ายๆการแกล้งตาย ก็คือจะเป็นพฤติกรรมที่อยู่นิ่งแบบนี้ ช่วงเวลานี้เราจะมีความปลอดภัยนะครับมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโดนกัดนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยจริงๆ เขายังสามารถกัดได้ อ่ะ เดี๋ยวลองให้ดูนะฮะ นะครับ เดี๋ยวจะหาว่า เอ้ย งูมันงูเชื่อง อ่า เห็นไหมฮะ ว่าไง มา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  ดูนะครับ ว่าไง <laughs> โมโหแล้ว โมโหแล้ว ว่าไง นี่เร็ว อันนี้เร็ว ใจเย็น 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 นะครับ คือท่านี้ก็เป็นท่าที่ อ่า พร้อมโจมตีได้ ขอกระสอบหน่อย อ่ะ เต่าลอง ลอง ลองดูเลยครับ <laughs> เห็นไหมฮะ จริงๆแล้วเนี่ย อ่า มันเป็นเหมือนกับว่าการพยายามทำตัวให้นิ่งๆเข้าไว้เพื่อให้ศัตรูเนี่ยเลิกสนใจนะครับ แล้วก็อาจจะมีการใช้แรงมาเยอะครับ เขาก็เลยเหมือนกับว่าพยายามนอนนิ่งๆ เพื่อที่จะให้แรงค่อยๆกลับมานะครับ อ่ะ ต่อลองดูอีกทีนึง เดี๋ยวจะกล่อมอีกทีนึง เอาโจ้ยระวังระวังระวังอ่านะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาทางด้านหลังนะ ขอล่อนิดนึง ล่อไปทางซ้ายของคุณกระต่ายนิดนึง ไปทางซ้ายนิดนึง มับให้ปั๊บนี่ฮะตอนแรกปล่อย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 นี่นี่ก็คือจะเป็นพฤติกรรมในธรรมชาติของเขาก็คือว่าพอถ้าเกิดว่าเราไปจับคอเขาเนี่ยเขาจะพยายามต่อสู้โดยการที่จะใช้ตัวเนี่ย ขึ้นมาพันเพื่อรัดเราถามว่าการรัดแบบนี้เป็นการรัดเพื่อกินหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะมันจะเป็นการรัดแค่ เพื่อให้อ่า มีแรงที่จะดึงหัวออกจากมือเราให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาพยายามที่จะดึงแล้วพยายามที่จะเอาออกแล้วแต่ยังไม่สามารถทำได้เนี่ยมันก็จะนำสู่พฤติกรรมแบบที่เห็นตอนแรกเดี๋ยวจะลองทำอีกทีไม่รู้ได้ไหมนะ เพราะตอนนี้เขาก็เริ่มแอคทีฟแล้วเริ่มมีแรงแล้ว อ่าโอเค อ่าโอเคนิ่งๆไว้นิ่งไว้ตอนนี้เขาก็ น่าจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือแล้วแหละถ้าเผลอไปกัดเลย คือเนื่องจากว่าเราทำงานแบบนี้นะฮะมาบ่อยแล้วก็ได้เจองูมาบ่อยทำให้เราพอที่จะเข้าใจพฤติกรรมเขาได้บ้างนะฮะ ใจเย็นใจเย็น สิ่งที่ผมจะต้องทำตอนนี้ก็คือให้เขารู้สึกว่า เขาสู้ผมไม่ได้นะครับและนอกจากนั้นก็คือว่า อ่า เบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีการใช้แรงไปเยอะก่อนหน้านี้แล้วในการที่เราถ่ายทำในการให้ความรู้นะครับก็อาจจะทำให้ง่ายขึ้นเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดู อ่าโอเคนิ่งๆนิ่งๆไม่มีอะไร มาดูใกล้ๆก็มั่งก็ได้นะครับ อ่านิ่งซะนิ่งหน่อยนะให้ความร่วมมือหน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย นะ บางคนเขาเรียกว่าการกล่อมงูก็ไม่ผิดหรอก เราต้องทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายด้วย พร้อมกับรู้สึกว่า เราไม่ใช่คู่ต่อกรของเขา เพราะฉะนั้นนิ่งๆไว้เด็กน้อย น่าจะยากนิดนึงเพราะตอนนี้เหมือนเขาก็พร้อมที่จะซัดเราได้ตลอดเวลาเลย เห็นไหมไม่ยอมนะไม่ยอมนะไม่ยอมนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ต้องให้เขายอมให้ได้ฮะ พอได้แล้วแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่ะ เนี่ยแหละครับเขาก็จะอยู่ในภาวะที่ จะสงบนะ สิ่งที่คุณเห็นนะครับไม่ใช่ มีวิชาอะไรมากนะครับก็แค่เป็นความเข้าใจในพฤติกรรมนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถอธิบายอะไรได้หลายอย่าง นะครับ ก็ ในเรื่องของความเชื่อตำนานหลายๆอย่างนะครับเราก็ยังคงให้ความเคารพอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องอธิบายนะครับตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นนั่นเอง โอเคครับ